ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากที่เราไปลงของที่ พุทธมณฑลสาย 5 นะครับ เราก็ไปคืนตู้ที่ Getting Fortune BKK3 ไปดูกันว่าคืนตู้ยังไงนะครับ ครึ่งวัน ไปรับชมกันเลยในสภาพลานตู้วันนี้ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น ยับเมน ไปรับชมกันเลย
บักคนตัวทั้งอายมันเอาเรายามาเป็นไงมันบอกกับไผใครแน่แต่ไปลองหาแน่เราบางคนตัวทั้งอายผู้ใครตีตาบอดบวงมาเอาอย่าเป็นขี้ข้าเขาเราเซ็ตเขาไว้บ่ทันใจ
วันนี้เราก็มาถึงลานตู้เรียบร้อยนะครับ อยู่ตรงแท่น survey แต่ไม่ใช่คิวของเราที่จะต้อง survey และตรวจสภาพ ลานตู้ จีฟอจูน3 BKK3 อยู่ที่ข้างๆซอยกิ่งแก้ว 33 ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ลานตู้นี้ก็จะรถค่อนข้างเยอะนะครับ ลานตู้ก็ ใหญ่อยู่ แต่ว่ารถเยอะวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นตรงเนี้ยที่จะเป็นแถวคือทุกคันเข้ามาต้องไปต่อแถวในลานก่อน ถ้ารถเยอะแบบนี้นะไปต่อแถวในลานแล้วค่อยไปวนอีกรอบนึงเราถึงจะได้ตรวจสภาพตู้หรือที่สเวย์แบบเพื่อนๆเขาอย่างเงี้ยนะแล้วค่อยไปชำระเงินแล้วก็วนไปลงตู้เท่ากับแต่ละคนจะต้องวน2รอบเดี๋ยวพาวนไป โอ้โหติดแน่นนานมากแล้วนะครับ ชั่วโมงหนึ่งและยังไม่ได้ไปไหนเลยเราต้องวนเข้าไปในลานตู้แล้วก็วนออกมาเพื่อที่จะเข้าคิวตรวจสภาพตู้อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ถ้าฝั่งซ้ายโน้นก็พี่ๆเขาจะวนไปลงนะ วนกันคนละ2รอบ วันนี้ลานตู้รถเยอะนะครับ Getting Fortune BKK 3 นะ ว้ายเงือดไหล ต่อแถวกันไปกระดึบกระดึบ โอ้มันติดตรงที่เขาก่อสร้างด้วยแล้วก็ โอ้โห <coughs> ก็คือรถในลานตู้ขยับกันลำบากมากเลยโดยปกติก็แน่นอยู่แล้วนะ ไอ้รถที่จะไปลงตู้ก็ต้องมาเข้าแถวด้วยกันไอ้รถที่จะตรวจสภาพตู้ก็ วนเข้ามาจริงๆไอ้รถที่ตรวจสภาพตู้ ไม่น่าให้วนเข้ามานะครับน่าจะกักไว้ข้างนอกนะครับ ที่ถนน สาธารณะชาวบ้านชาวช่องเขานะให้มันเดือดร้อนชาวบ้านเขา <laughs> เข้ามามันก็แน่นกันอยู่ในนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็ทำงานไม่สะดวกนะครับดูแล้วนะมันติดกันอยู่นี่แหละ ถ้าจะไม่ผิดคันหลังผมแกจะไปลงตู้นะเพราะผมต้องต่อคันโน้นคันโน้นเขาก็มาตู้มาคืนการที่เอาตู้มาคืนแต่ละลานเราต้องมีการตรวจสภาพตู้ใช่ไหมครับตรวจสภาพตู้แล้วก็จ่ายเงินแล้วก็รอยกลงนะครับถ้าเป็นลานอื่นถ้าเป็นลานนี้ตอนนี้หรือแต่เดิมทีก็ตามเถอะก็คือคุณตรวจสภาพตู้แล้วก็ไปจ่ายเงินแต่ก่อนที่คุณตรวจสภาพตู้ถ้ามีแถวคุณก็ต้องวนแถวก่อนอย่างเช่นตอนเนี้ยก็ให้วนแถวในลานนะครับแล้วก็ ตรวจสภาพตู้แล้วก็ไป จ่ายเงินเสร็จก็ วนไป ลง ตู้อีกรอบหนึ่งมาทำมือโบเบโบเบอะไรล่ะผมยังไม่ได้ตรวจสภาพตู้เลย นี่ผมมาคืนตู้นะยังไม่ได้ตรวจสภาพ เขาให้รออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เข้าไปก็ติดแน่น
ติดต่อฝ่ายบัญชีกรุณากด2ติดต่อฝ่ายจัดซื้อกรุณากด3ติดต่อฝ่ายบุคคลกรุณากด4ติดต่อฝ่าย Estimate รายกรุณากด5หรือกด0เพื่อติดต่อโอเปอเร
ฮัลโหลค่ะ
ครับพอดีรถมันติดอยู่ในลานนะครับพอมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลไหมครับทั้งรถมาคืนตู้ ก็ต่อแถวอยู่ 2-3 ชั่วโมงแล้ว ทั้งรถ ยังไม่ได้ตรวจสภาพตู้ก็อยู่ในเนี้ยแล้วก็รถที่ตรวจสภาพแล้วจ่ายตังค์แล้วรอยกลงก็ติดกันอยู่ในแถบ สาหัสอยู่นะ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับ พอมีหน่วย
เดี๋ยวเขาทยอยยกให้อยู่ค่ะพอดีเครื่องมือมันเสียตัวหนึ่งอะพี่
อ๋อเครื่องมือเสียด้วย
ใช่ค่ะ
อืมโอเคครับครับ แน่นเลยนะยังต่อแถวกันอยู่นะครับยังไม่ได้กลับรถเลย ได้กลับรถแล้วนะครับ ไปชิดขวาไว้ แน่นเลยนะครับ ยังอยู่อีกยาวไกลนะต่อแถวมาน่าจะ2 ชั่วโมงกว่าจะ3 ชั่วโมงแล้วครับ แน่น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 นะ บางทีเวลาลานตู้รถแน่นๆเนี่ยบางทีก็ต้อง แจ้งผู้บริหารหรือผู้มีอำนาจนะครับเพื่อที่ให้เขา ที่จะนั่งอยู่ในออฟฟิศเขาจะได้รับรู้ว่าอ๋อข้างนอกกำลังเกิดปัญหาอะไรบางลานเขาก็รับฟังแล้วเขาก็ออกมาแก้ไขโดยทันทีนะครับ ไม่ใช่เรื่องน่าอายไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่เราจะ แจ้งข่าวสารให้ทางในออฟฟิศนะครับแต่ว่าเราต้อง ทำแบบถูกต้องนะ บางลานก็ไม่รับฟังแล้วแต่บางลานนะ อยู่มองได้ทีนี้ นี่รถที่ไปวนข้างในก็กำลังจะวนออกมาข้างนอกนะเพื่อที่เราจะต้องตรวจสภาพตู้วันนี้มันติดด้วยที่ว่าทางออฟฟิศเขาบอกว่ารถไอ้โฟล์คลิฟต์เสียคันนึงแล้วก็เขาเทปูนที่ว่ามันยังไม่แห้งดีอ่ะเขาก็เลยเอาตู้วางไว้ทีนี้รถมันจะวิ่งได้เลนเดียว รถจะวิ่งได้เลนเดียวแต่จริงๆผมแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องให้รถเข้ามาวนข้างในนะน่าจะให้ต่อแถวกันอยู่ข้างนอกไปเลยแล้วก็เข้าตรวจสภาพตู้แล้วก็มาลงเพราะว่าในเมื่อในลานตู้มันมีอยู่รถวิ่งได้อยู่เลนเดียวแต่จากที่เราแจ้งออฟฟิศไปก็ทางพี่ๆเขาก็มาบริหารมาจัดการจราจรในลานนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็เริ่มขยับกันมากขึ้นนะผมเข้ามาตอนเที่ยงกว่าๆนะครับแล้วก็ เขาผมโทรแจ้งเขาตอนประมาณสักบ่ายโมงแล้วมั้ง สักประมาณบ่ายโมงนะ เขาก็ออกมาโบกรถโบกลากันนะครับ ลองเช็คนี่ว่า นึกว่าใคร โอ้โห มาสองแถว แน่นกันเข้าไว้นะครับแน่นกันเข้าไว้
ก่อนการเดินทาง
ได้
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
ตรวจสภาพตู้ รถเสียดีเนี่ย บางฝุ่นงอด้วยนะข้างซ้าย เจอไอ้ฝ้ายตกมาทับเดี๋ยวต้องไปแก้ เราก็ชำระเงินแล้วก็ตรวจสภาพตู้เรียบร้อยแล้วก็อันนี้จะเป็น รถ WCR พี่เขามาคืนตู้ก็จะวนไปแบบเราเหมือนเคยนะครับส่วนตู้ผมก็รอยกลงก็ต้องวนลงนะครับ เท่ากับวนรอบที่สอง ต้องวนคนละ2รอบนะครับ ถ้ารถเยอะแบบนี้ต้องวนคนละ2รอบแล้วก็มาตั้งแต่เที่ยงกว่าตีเป็นบ่ายโมงตอนนี้5 โมง เท่ากับ รถคันหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นผมเนี่ยจริงๆมันไม่คันหนึ่งหรอกเป็น10นั่นแหละเป็น20 30อ่ะเราจะอยู่นี่ตั้งแต่บ่ายโมงยัน5 โมงตอนนี้5 โมงแล้วนะ ยังไม่ได้ออกอาจจะ6 โมงไหม บ่าย 2บ่าย 3 4 5 6คันหนึ่งอยู่ในนี่5 ชั่วโมงไม่ติดก็ให้มันรู้ไปนะครับ ไม่ติด <laughs> ไม่ติดให้มันรู้ไป แน่นนะครับแน่นแน่นแน่น